สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า นะครับก็คงต้องขอบอกว่า สิ่งแรกที่ซอเห็นในกระดานโหรนะครับก็คงไม่ได้แตกต่างกับราศีอื่นๆนะครับซึ่งต้องบอกจริงๆว่าในเดือนตุลาคมของปีนี้นะครับ มันเป็นเดือนที่มีจุดกระทบของดวงดาวในเชิงลบมากกว่าในเชิงบวก แล้วการกระทบในเชิงลบในลักษณะนี้นะครับก็คงต้องขอฝากเตือนนะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ท่านใดที่กำลังจะต้องเข้าห้องผ่าตัดท่านใดที่ อาจจะต้อง ทำในเรื่องของศัลยกรรมความงามต่างๆนะครับขอให้เลื่อนไปก่อน สอบอกเลยนะฮะขอให้เลื่อนไปก่อนแต่ถ้าต้องเป็นการผ่าตัดแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจำเป็นต้องผ่าเดี๋ยวนี้ไม่ผ่าไม่ได้นะนะครับก็แล้วแต่แพทย์เลยแล้วแต่แพทย์เลยนะครับเพราะว่าในตรงส่วนของดวงดาวเนี่ย ซอต้องขอพูดตามตรงว่าดวงดาวของชาวราศีสิงห์นะครับถ้าเทียบกับสิบสองราศี แรงกว่าทุกราศีครับ แรงกว่าทุกราศีฉะนั้นจุดกระทบในเรื่องของสุขภาพจุดกระทบในเรื่องของอุบัติเหตุจุดกระทบในเรื่องของการผ่าตัดไม่ว่าผ่าตัดในมิติไหนนะฮะผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดเพราะความจำเป็นหรือผ่าตัดเพราะความสวยงาม ซอก็ต้องบอกว่า ซอไม่ชอบใจเลย ไม่ชอบใจจริงๆนะครับฉะนั้นถ้าเลี่ยงหรือเลื่อนไปได้ก็เอาไปเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันมีจุดกระทบค่อนข้างรุนแรงนะครับจริงอยู่มันมีดาวศุภเคราะห์นะครับโคจรสัมพันธ์ดี แต่คงช่วยได้ไม่ทั้งหมด นะฮะคงช่วยได้ไม่ทั้งหมดฉะนั้น ซอมองว่า ไปห่วงในด้านของสุขภาพนะฮะ ถ้าเป็นอะไรน่าจะต้องพักรักษาตัวระยะยาว นะฮะหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุใดๆก็จะต้องรักษาตัวในระยะยาวด้วยเช่นกัน นะครับฉะนั้นไม่ใช่บอกเอ้ยรถล้มรถชน อ่าเนื้อตัวถลอกนะครับคงไม่ขนาดไม่แค่นั้นแน่นอน นะฮะถ้าเกิดอุบัติเหตุใดๆหรือการผ่าตัดใดๆนะครับคงต้องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฉะนั้นฝากเตือนแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยชาวราศีสิงห์มากกว่าทุกราศี นะครับต้องบอกงี้จริงๆนะครับแล้วถามบอกว่าถ้าไปมองในเรื่องของญาติผู้ใหญ่บุพการีใดๆนะครับชาวราศีสิงห์ก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีโอกาสสูญเสีย นะฮะมีโอกาสสูญเสียหรืออาจจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของญาติผู้ใหญ่บุพการี อาจจะมีการบาดเจ็บล้มป่วยที่จะต้องไปพบแพทย์กันเป็นเรื่องเป็นราวไหมนะครับก็ต้องบอกว่านะครับมีโอกาสนะครับนะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็คงต้องขอบอกว่าเอาล่ะก็ห่วงใยนะครับกับชาวราศีสิงห์ นะส่วนในเรื่องเงินเรื่องทองชาวราศีสิงห์คาดหวังอะไรได้ไหมคาดหวังได้ครับ ยินดีด้วยกับชาวราศีสิงห์ในด้านนี้นะครับว่าเฮ้ยเรื่องเงินทองเรื่องการงานเนี่ยโอเคนะมันได้อยู่นะครับแต่ถามบอกว่า เมื่อมีรับมันก็ต้องมีจ่าย นะฮะแล้วรายจ่ายของชาวราศีสิงห์รุนแรงไหมก็คงไม่ได้ต่างกับชาวราศีอื่นมากมายนักนะครับว่าทิศทางของรายจ่ายของชาวราศีสิงห์นั้นค่อนข้างเข้มข้น ฉะนั้นเชื่อว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์น่าจะกระเป๋าฉีกนะครับนะแต่ก็ไม่ต้องไปไปน้อยใจนะฮะทุกราศีโดนเกือบหมดนะโดนเกือบหมดจริงๆนะฮะไอ้เรื่องกระเป๋าฉีกนี่โดนเกือบหมดจริงๆอ่าแล้วในตรงส่วนของ ดวงดาวนะครับที่เกี่ยวข้องกับรายได้นะครับใครที่ค้าขายอยู่ใครที่ค้าขายอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับกับกับรายได้ที่จะเพิ่มพูนขึ้น นะเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็มีเงินมีทองค่อนข้างมากขึ้นพอให้ได้มาจับจ่ายใช้สอยพอให้ได้มาจุนเจือกันในภายภายในครอบครัวนะครับฉะนั้นเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่รายได้ของเราดี นะครับแต่รายจ่ายก็ตามมาเหมือนกัน นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับคงขอฝากเตือนในเรื่องของอีโก้มากกว่า นะครับถ้าคุณไม่มีอีโก้จนเกินไป ก็ไม่น่ามีปัญหา นะครับแล้วชาวราศีสิงห์เชื่อว่าส่วนหนึ่งนะเน้นนะฮะว่าแค่ส่วนเดียว ส่วนน้อยด้วยนะฮะ มีโอกาสตกงานแบบเฉียบพลันไหมบอกว่ามีนะ ชาวราศีสิงห์บางคนนะฮะบางคนเท่านั้นนะฮะมีโอกาสตกงานอย่างเฉียบพลันแล้วไอ้กีนี้ที่ซอพูดว่ารายได้จะดีขึ้นมันจะดีขึ้นได้อย่างไรเมื่อฉันตกงานนะครับก็จะเป็นคนส่วนน้อยนะจะเป็นคนส่วนน้อยที่รายได้นั้นอาจจะ ไม่ ไม่ได้โดดเด่นนะครับหรือเขาเรียกว่ารายได้มันมาพร้อมกับซองขาวอะนะมาพร้อมกับซองขาว ฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับในเรื่องของการทำงานอย่าใช้อีโก้ อย่าใช้ความดึงดันขัดขืนอย่าใช้การชนะทัดทานกันนะครับรู้ว่าคุณเก่งนะฮะเพราะชาวราศีสิงห์นี่เป็นคนเก่งเก่งจริงๆนะฮะชาวราศีสิงห์เป็น เป็นเป็นคนที่เก่งนะฮะแต่การดึงดันขัดขืนการชนะทัดทานนั้นก็คงอาจจะไม่ใช่ผลดีในช่วงนี้นะครับฉะนั้นก็ต้องอดทนไปก่อนนะสำหรับเดือนตุลาคม ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ล่ะชาวราศีสิงห์ว่าอย่างไรนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นกลางแล้วกัน ไม่ได้ไม่เสียไม่ได้มีอะไรที่เข้ามากระทบมากมายนะ นะครับไม่ได้มีอะไรที่เข้ามากระทบมากมายนักแต่ถามบอกว่ามันเป็นคุณหรืออะไรไหมมันก็ไม่ได้เป็นคุณนะแต่มันเป็นโทษหนักๆหรือแบบเอ้ยต้องเลิกต้องล้างต้องอะไรไหมก็ ก็อย่างที่บอกอะนะฮะว่าอยู่ที่อารมณ์คุณ ถ้าคุณใช้ความดึงดันขัดขืนนะครับจะเอาชนะแฟนให้ได้ ฉันจะต้องเป็นอาร์ตตัวแม่ฉันต้องเป็นอาร์ตตัวพ่อให้ได้นะครับคุณก็อาจจะได้สิทธิ์ในการเลิกล้าง นะแต่โอกาสในการทุ่มเถียงนะซอใช้คำว่าโอกาสในการทุ่มเถียงเนี่ยมากกว่า เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ เดือนนี้จะควบคุมปากตัวเองไม่ได้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ควบคุมปากตัวเองไม่ได้ นะฮะและถ้าคุณไปดูกับหมอดูท่านอื่นนะเขาจะบอกโอ๊ยปากดีสิ พุทธเป็นอุดเงี้ยพุทธเป็นเกษตรจะปากเสียได้ยังไง ไอ้หมอซ้อเอาอะไรที่ไหนมาพูดเชื่อซ้อเถอะครับ นะฮะคำพูดของชาวราศีสิงห์ จะพูดออกไปแบบชั่วแล่น นะฮะบางทีตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างนะบางทีก็พูดไปด้วยอารมณ์นะฮะพูดโป้งออกไปนะฮะคนรักเราได้ยินโอ้ยงอนเป็นฟืนเป็นไฟฮะทะเลาะกันบ้านแทบแตกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นระมัดระวังอารมณ์ตัวเองแล้วก็คำพูดของตัวเองมากหน่อย มากหน่อย นะฮะว่า เขาเรียกว่า เดือนนี้เอาเป็นว่าพูดดีเป็นศรีแก่ตัวแล้วกันนะฮะเด็กยุคใหม่ไม่รู้ว่าเคยได้ยินคำนี้ไหมพูดดีเป็นศรีแก่ตัว นะฮะฉะนั้นคำพูดคำจาของชาวราศีสิงห์หรืออารมณ์ของชาวราศีสิงห์จะฟาดงวงฟาดงาไปในทุกมิติรวมไปถึงเรื่องของความรักขอให้โชค